รือจะไปชั้นดาวดึงส์ชั้นเทวดา ให้สร้างบุญขนาดไหน สร้างกรรมขนาดไหนก็ไม่มีใครรู้นะครับ ว่าเราจะ ไปที่ไหนแห่งหนตำบลใดเนี่ยไม่ทราบนะครับ นี่แหละครับที่เขาจะพาเราไปทุกท่านทุกคน นะครับ จะรวย จะจน จะไม่มีอะไรเลยที่เป็นด้านจิตวิญญาณ ก็ เขาองค์นี้แหละครับ พญายมทูต นี่ครับคาถาที่หลายคนหลายท่านอยากรู้ นะนะครับพญายมทูตเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครนอนฝันร้าย นอนฝันไม่ดี นอนแล้วก็ผวาต่างๆเนี่ยนะพวกผีปีศาจที่จะมารบกวน นะครับท่านผู้ชม ให้ท่องคาถานี้นะนี่ให้ดูใกล้ ท่องคาถานี้ครับ เนี่ยท่องคาถานี้ไว้เลย นะครับท่องคาถานี้ไว้นะครับ แล้วก็จะไม่มีใครมารบกวนนี่คือพญายมทูตที่ดูแลจิตและวิญญาณของพวกเราทุกท่านทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามจะรวยจะจนก็ตามนะครับ อย่าลืมนั้นจดไว้จำไว้แคปไว้นะคาถานี้จะช่วยท่านได้นะครับ เพราะท่านเป็นดูจิตและวิญญาณดูสิ่งต่างๆในร่างกายที่ ไม่ใช่มวลมนุษย์แล้วล่ะนะครับ นี่คือของไหว้ของเซ่นต่างๆ แต่วันนี้ถือว่าเป็นวันปกติทั่วไปนะ ถ้าไม่ปกติทั่วไปคนเขาจะมาขอโชคขอลาภ ขอบุญภาวาสนาขอบารมีต่างๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาผู้ชม มาพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในบริเวณวัดนี้แหละ นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ คนต่างๆที่อยู่ที่นี่นะครับ นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชม ตรงนี้นะเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นชั้นพรหม ต่างๆที่เขานิมิตแล้วก็สร้างขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยพาผู้ชมมาชมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์ เขาเรียกว่าตุ่มทรัพย์สมบัติ นะ ตุ่มทรัพย์สมบัติพญามังกรที่ท่านเฝ้าอยู่นะ เนี่ยทั้งพญานาคทั้งพญามังกรท่านผู้ชมเห็นไหม นะท่านพ่นน้ำแล้วก็ดูแลสมบัติตรงนี้ นะครับ นี่เป็นเรื่องจริงนะครับสร้างมาจากนิมิต นะไม่ใช่นิยายนะเออไม่ใช่เรื่องเล่านะเออเขานิมิตแล้วเขาก็สร้าง ขึ้นมาเพื่อจะให้เป็น สิ่งเตือนใจสิ่งยึดเหนี่ยวของหมู่มวลมนุษย์ของคนนี่แหละนะครับท่านผู้ชม นี่นะเป็น ขนาดใหญ่เลยนะ ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ เห็นไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวพาผู้ชมชม สักรอบหนึ่ง นะครับ ที่ไม่อยากจะเดินเยอะอ่ะมันก็เดินไกลอะนะ เดินไกลมันก็จะนับเป็นรอบได้ จะเดินไม่ไกลละจะเดินแบบช้าๆ เดินแบบสุขุม เดินแบบศีลห้า ท่านผู้ชมครับไม่ใช่แค่นี้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมดูที่พื้น ที่พื้นเนี่ยมีแต่รอยฝ่ามือ นะที่รองรับ นะครับเป็นรอยฝ่ามือที่จารึกไว้ นะครับความหมายใช่ไหม ความหมายเดี๋ยวเราจะหาให้นะความหมายที่เขา ทำแบบนี้ ท่านผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวจะหาความหมายให้ เห็นไหมจะมีรอยมือทั้งนั้นเลย เนี่ยเป็นกิโลเลยนะ ถนนทั้งเส้นเนี่ยน่าจะไปตามเส้นเนี่ย อ้อมไปทั้งวัดเลยเนี่ยจะเป็นกิโลเลยก็ว่าได้ท่านผู้ชม นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมเดินสวนเขาบ้าง <laughs> แต่ว่าเวลาเขา ทำวัดปฏิบัติธรรมต่างๆเนี่ยเขาจะมาเดินจงกรมนะ จงกรมตรงเนี้ยท่านผู้ชมนะครับอันนี้ผมไม่ทราบว่ามีรอยมือของผู้ชมอยู่หรือเปล่า นะครับหรือมีของคนใดอยู่มั่งก็ไม่ทราบ นะท่านผู้ชมนะจำเองแล้วกันนะ ว่าใครลายมือไหน นะครับ นี่คือบรรยากาศ ที่ขลัง นี่นะครับ ด้วยบารมี ต่างๆนะอันนี้เป็นใครเขาบอกว่าที่มาที่นี่แล้วก็มาผูก นะผูกเล็บ พญามังกรนี่ก็ถือว่ามีโชคมีลาภเพราะมังกรเป็นสัตว์ใหญ่ นะครับมีโชคมีลาภแล้วก็เอาผ้าแดงมาผูกนะรับขวัญแล้วก็จะเป็นสิ่งดีๆ นะครับเข้ากับตัวเองนะ อ่าอันนี้เขาเขาว่ากันนะคนที่เขามีประสบการณ์แล้วเขาบอก นะครับอันนี้ก็จะเป็น เล็บ พญามังกร อยู่ด้านนี้นะ เล็บท่านเนี่ยมีสี่นะสี่ข้อสี่ข้อคือ เอ่อ เนี่ยแล้วก็อีกเท้าหนึ่งเนี่ยนะครับนี่เท้าซ้ายเท้าขวาคุณผู้ชมเนี่ยต้องไปผูกด้านบนนู้นเลยนะ ต้องขึ้นไปด้านบนครับ นะขึ้นไปขึ้นไปด้านบนเลยนะ ไปผูกด้านบนเลยครับ ต้องผูกให้ครบนะถึงจะได้บุญกุศลเขาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูคำที่เขาเขียนแนะนำไว้ นะแต่ผมแนะนำที่มันไม่ถูกหรือถูกยังไงก็ตามนะครับ นี่ท่านผู้ชมอ่านเลยครับ อ่านทันไหม ผมจะทิ้งเวลาไว้สักชั่วโมงหนึ่งเฮ้ยมันนานไป นะครับก็ตรงเนี้ยนะเป็นจุดสำคัญเหมือนกัน บางคนไม่รู้นะเล็บมันมีกี่กี่เล็บนี่ ห้านะห้าเหมือนคนเรานี่แหละ นะครับ แรกผมก็มองอยู่ทางนู้นตรงนี้ไม่ได้มอง นะอยู่ทางนี้อีกเล็บหนึ่งเห็นไหม นี่คือพญามังกร นะครับที่เนี่ยนะจะมีคนที่มาท่องเที่ยวมาไหว้เนี่ยทุกชาติศาสนานะผมเห็นก็ตาเลยนะฝรั่งก็มากี้พระธาตุต่างๆนะเอเชียนอาเซียนเนี่ยมาหมด นะครับเนี่ยเห็นรองเท้าละ เมื่อกี้เขาขึ้นไปกันเยอะ นะ เห็นรองเท้า เห็นไหม เขาต้องขึ้นไปข้างบนแน่ นะขึ้นไปข้างบนแน่เขาก็ต้องไปไหว้พระขอพร นะ อากาศดีครับวันนี้มีลมแล้วก็อากาศดีเหมือนฝนจะตกอะเรื่องของเรื่อง เออเหมือนฝนจะตกนะไม่ร้อนนะครับไม่รู้ว่าที่ไหนร้อนบ้างแต่ที่นี่เย็นนะไม่ร้อนอากาศดีถือว่าอากาศดี ที่นี่เขาจะสอนธรรม
จะขึ้นไปเอาพวงมาลัยขึ้นไปด้วยนะคะ
มี มีธรรมะสอน
ไปไหว้หลวงพ่อธรรมโมข้างบนนะคะ
ทัน นะครับ ตรงนี้เขาจัดใหม่แล้วนะเขาจัดใหม่แล้ว นะครับ
นี่พระศักดิ์สิทธิ์เก้าวัดนะคะ ถ้าจะขึ้นไปก็เอาพวงมาลัยแล้วทำบุญตั้งแต่โมทนาบุญถือไปขึ้น เดี๋ยวไปกรวดน้ำที่นั่นนะคะ
ผ่านได้ค่ะ
โอ้โหมี
ผ่านได้ค่ะ ผ่านได้ค่ะ
มีการตรวจจากคอมพิวเตอร์นะทันสมัยมากนะทุกผู้ชมเห็นไหมดีกับห้างบางห้างอีกนะ จี เอ็กซ์ โอ้เครื่องตรวจเขาแน่นอนนะท่านผู้ชม ตรงนี้เขาจะที่ขึ้นไป เขาจะไม่ใช้ลิฟต์ถ้าใช้ลิฟต์เนี่ยค่าใช้จ่ายจะสูง นะครับ เดี๋ยวพาผู้ชมขึ้นไป นะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะผู้ชมนะ เดี๋ยวไปดูไปไหว้พระไปขอพร
แบบนี้ ใจยายมีแต่บุญตลอดเวลา
เห็นไหมเนี่ยทีนี้จะเป็น ทางขึ้นนะครับที่ขึ้นไปพญามังกร
โอ้เอ๋เขาไม่เป็นนะยายดูอย่างนี้มวยนี่
ข้อห้าม นะข้อห้ามเขา
เออ
ให้ขึ้นไปอย่าส่งเสียงดังนั่นแหละ
เอาตรงๆเลยดูอย่างนี้มวยให้ยาย
นี่นะนี่นี่คือในท้องมังกรนะ
อยากถามที
นะครับนี่นะนี่ประมาณนี้เลยใช่ไหม อันนี้เป็นท้องมังกรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปด้วยความเร็วสูง
ยายไม่เคยไปอยู่ที่โม
ความเร็วสูงนี่เราถอดรองเท้ามาหมดแล้ว เนี่ยนะเขาจะมีพัดลม โอ้วันวันเดือนเดือนนี้ค่าใช้จ่ายเขาสูงนะ นะครับอันนี้เป็นในท้องของมังกรที่เราเห็นเมื่อกี้ ไปดูครับเพื่อไม่เสียเวลา ใครไม่เคยมาถ้าอยากมาเที่ยวก็มา อันนี้ก็จะ รอบนะ อันนี้ด้านหลัง นี่ด้านหน้า อยู่เขาค่อนข้างแข็งแรงนะ เทคอนกรีตผสมใยเหล็ก นะครับ อันนี้มีทั้งหมดประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ชั้น เดี๋ยวถ้าลงก็ลงด้านนี้นะ ท่านผู้ชม ลงได้ทางเดียวนี่แหละ อันนี้ว่าออกกำลังกาย นี่ฮะที่ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาอย่างนี้ เดี๋ยวไปชมวิวกัน เดินขึ้นแบบนี้พื้นที่อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเหนื่อย ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นบันไดอ่ะไม่รอด นี่ฮะ พอเปิดไฟสว่างนะปกติจะไม่สว่างอย่างนี้ ไม่มีคน มีก็มีน้อย นะครับ นี่ได้ครึ่งทางแล้วครับ ดูเขาสร้างครับเป็นคอนกรีตนะ นะครับ ฝาผนังนี้ก็เทคอนกรีตหมดเลย ที่เนี่ยเขาบอกว่าใครขึ้นไปสูง ไปขอโชคขอลาภ จะรวยนะ เห็นไหมครับเขาก็จะเดินลงมาแบบเฉยๆสบาย แสดงว่ามีเสียงคนคุย
ไปไป ไป พอพอ กลับกัน ทำไป
อีกถึงขนาดแค่
ปี
โอ้โห นี่ฮะที่เราเดินขึ้นมา เป็นการออกกำลังกาย เย็นโดยที่ไม่ต้องเปิดพัดลม อันนี้เงินสร้างเป็นพันล้านนะครับ ถึงแล้วครับสุดยอด เลย นี่นะที่เราขึ้นมา โอ้โหลม เขาอยู่ได้สบายนะตึก โอ้โห นี่นะครับความสวยความงาม ที่สามพราน นี่มองเห็นนครปฐมเลยนะลมแรงมากท่านผู้ชม อันนี้หลวงพ่อพุทโธ นะครับเราอยู่ที่สูง ทางนู้นนะนครปฐมเห็นไหมเจดีย์ นะครับเจดีย์สูงๆเหลืองๆนะ นี่ก็เท่ายอดนครปฐมเลยนะ นี่ครับ พญามังกรนะที่เราเห็นกันนะ ลมแรงมากครับอยู่วันนี้ ที่มันตึกนี้สร้างลมได้สบายสบาย นะตึกนี้กับจำลองมาเนี่ยนะท่านผู้ชมคิดเอา เป็นตึกนี้แหละครับที่สวยงาม สะอาดตา ผมเป็นโรคกลัวความสูงด้วย เห็นไหมเนี่ยนี่คืออีกเล็บหนึ่ง เล็บเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าอยู่ข้างล่างเห็นไหม เล็บมังกรเนี่ย ประติมากรรมเขาออกแบบได้ดีทีเดียวนี่คืออีกเล็บหนึ่งที่อยู่ด้านบนคนที่ผูกด้านนู้นแล้วนะครับความเชื่อที่บูชามังกรหรือคนชาวจีนเนี่ยที่บูชาเนี่ย ต้องมาผูกเล็บนี้อีกเล็บหนึ่งนะนี่ นะครับถึงจะได้ความศักดิ์สิทธิ์ และเราก็ได้บูชามังกรจริงๆนะอันนี้อยู่ที่อำเภอสามพรานนะ อำเภอจะตรงที่มีธงอ่ะ อันนี้เป็นอำเภอสามพรานนะเห็นธงไหมครับ นะในอำเภอสามพราน นี่เขามีที่ส่อง อยู่ไหมฮะไม่อยู่แล้วครับ ส่องไม่ได้แล้ว นะ ที่นี่ก็จะมีพระเยอะ นี่เป็นทางขึ้นโอ้โหถ้ามีความร้อนเนี่ย สแตนเลสตรงนี้จะร้อนมาก แต่ดีมันไม่เป็นสนิม ถ้าเป็นสนิมก็ ร้อน ใครมาถึงนี่เราก็จะหัวเราะนะเขามีความสุข ทำ มังกรสูงสุดละ คนนิยมเอาผ้าแดงมาผูก ลมแรงมาก ที่นี่เขามีความปลอดภัยสูงนะเขามีกล้องวงจรเปิดด้วยนะอันนี้ก็เปิดไว้นะ ไม่ได้ปิดนะ เนี่ยชาวต่างชาติ หลายชาติเลยที่เข้ามาเมื่อกี้ผมได้คุยกันแล้ว นี่นะ อันนี้คือชั้นที่สูงสุดเลยนะครับที่อยู่อำเภอสามพรานถ้าอยู่บนเนี้ย ปิดไปเลยฮะที่อื่นนะ ความสูงนะครับสู้ไม่ได้เพราะที่นี่จะมองเห็น รอบทิศทาง นะ นี่ครับ มีทุกชาตินะผมให้ธงดูก่อน นี่ก็เป็นพญามังกร ประกายฟ้าอย่างที่บอกอะ ป้าก็กระโดดมาแล้วก็ถ่ายรูป ไหนเขาจะถ่ายรูป นะอันนี้ก็จะขึ้นไปได้นะไปไหว้พระหลวงพ่อสุขใจ นะครับ ตอนถ้าวันหวยออกเนี่ยคนจะมาเยอะ นะครับเขาจะมาผูกผ้าแดง นะผูกผ้าแดงความหมายก็คือให้ร่ำให้รวย ที่อยู่ดีมีกินตลอดไปนะครับก็เลยนิยมมาปลูกที่ บนนี้นะครับบนตึก มังกรพุทโธ นะครับ พุทโธนี่อยู่ที่ อำเภอสามพราน นะครับจังหวัดนครปฐม
อย่าอย่าระวังตก ระวังระวังตกเลยอย่า อย่า
นี้เขาก็บิวขึ้นมานะ มีทุกชาติศาสนานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สามพรานนะครับหลวงพ่อท่านพัฒนา ไปเรื่อยๆ นี้เขามาขอพรกันวันนี้ นะท่านผู้ชม นี่นะนี่คือความสูงแล้วล่ะ น่าจะเป็นจุดสูงสุดนะตรงนี้ นะครับถ้าสูงนี้ต้องปีนเสาอากาศอีกครับ อย่าไปปีนเลยฮะมันสูงไป แต่ไม่รู้กลัวความสูงด้วย ถ้าใครไม่เคยมานะมาเที่ยวได้นะหรือมาไหว้พระได้ที่สามพรานนะครับโดยวัดสามพราน นะครับมี หลวงพ่อมีพระเกจิอาจารย์พระหลายวัดมาที่เดียวเนี่ยไหว้ได้ครบเลยนะครับ ไหว้ได้ครบเลย อันนี้มองรอบทิศได้สามร้อยหกสิบเลยนะ ผมให้อีกห้าเลยสามร้อยหกสิบห้าไปเลย มองเห็นได้ชัดหมดครับ